อันดับแรกคือพริกนะคะ
พริกเลยเหรอ
ใช่พริกเลย
โอเคหนึ่งสองสาม
<laughs> อ่ะ ดูนะ โอ๊ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหนานมากเลยที่เราแบบไม่ได้มาถ่ายคลิปตรงนี้อ่ะ
ใช่
โอ้โห ทุกคนแบบเกือบปีแล้วใช่ปะ
อืม คิดถึงนะคะ วันนี้ก็เลยแบบมาให้หายคิดถึง
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีกิจกรรมมาให้เล่นอีกแล้ว <laughs> ทำไมต้องถอนหายใจขนาดนั้นน่ะ
กิจกรรมของตัวแต่ละอย่างนี่นะ เอาแบบเดือดร้อนอะเอาดีๆไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ไม่งั้นมันจะไม่สนุก
เหรอ
วันนี้นะคะ พี่แจงจะมาสุ่มวัดดวง โดยจะให้ทอยลูกเต๋านะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป
วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวแบบพิสดารนั่นแหละ
เออ เครื่องปรุงเราก็มีพวกน้ำตาล มีพริก มีน้ำปลา มีน้ำส้มนะคะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อืม
ก็
คนละถ้วย
ซื้อมาแล้วนะคะ
นี
ในปริมาณที่เท่าๆกัน
่
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะเดี๋ยวอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราจะเรียงตามนี้เลยเนาะ เอาแบบน้ำตาล พอลูกเต๋าได้เท่าไหร่ก็ใส่ปริมาณเท่านั้น
เออ
อะไรอย่างนี้นะคะ
โอเค
โอเค
เข้าใจกติกาค่ะ
พร้อมใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะปรุงอ่ะเขาขอชิมน้ำซุปให้มันแบบชื่นใจหน่อยได้ปะ
โอเคได้ มาเขาขอลองชิมด้วยนะคะ
มันหอมมากเลยอะน้ำซุปแบบใสๆแบบเนี้ย
ใช่ หืม อร่อยทุกคน อร่อยไหม
อร่อยน้ำซุปหวานมาก
อืม
จริงๆไม่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้นะ
เพราะอะไร
มันหวานอยู่แล้ว
หมายถึงก๋วยเตี๋ยว
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ความรักของเราใช่ไหม
ก็ของเราของเราก็หวานหวานแหละหวานหวานเค็มๆ
เออเดี๋ยวรู้เรื่องนะคะ ว่าจะหวานจริงหรือเปล่า
<laughs>
โอเคทุกคน
Okay.
การกินดีๆของเรามันไม่ใช่ mj เว้ย มันต้องกินแบบพิสดารนะคะ
ไหนเอาลูกเต๋ามาเลย
โอเคทุกคน ลูกเต๋าของเราก็จะเป็นแอปในมือถือนะคะ
เราหาลูกเต๋าของจริงไม่เจอค่ะทุกคน
มา เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพใหญ่ๆให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยนะคะใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
ค่ะ ปังฉุบ
ใครแพ้ได้เริ่มก่อน
โอเค
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ้า ความรักชนะทุกอย่าง
ไอ้บ้า เอาดีดี
ไหนบอกว่าจะหวานกันไง
เอาหวานกันหวาน
โอเคงั้นตัวแพ้
แพ้อะไร
แพ้ความรักของเขาไง
<laughs> ไม่เอาแล้วแล้วดีดีๆยังยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ
มายางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ชุบ ชุบ ยอมเขาหน่อยสิ
ไม่เอา มาตัวเริ่มก่อนเลยมา
โอเคเริ่มนะคะทุกคน
อันดับแรกคือพริกนะคะ
พริกเลยเหรอ
ใช่พริกเลย
โอเคหนึ่งสองสาม
สอง
สอ ง
โอ้โหพริกสองช้อนตัวตักเองไหม
ตักเองสิ
ตักเองอะ
โอเคทุกคนพริกของเราก็แบบสีสันแบบแดงจะแจ๋มากสองช้อน
เอ้ยเอ้ยไม่ได้มันต้องเต็มดี
ต้องสลับกันตักไหม
ไม่เอาเดี๋ยวเราจะแกล้งกันอะเอออันนี้คือหนึ่งช้อนนะทุกคนโอ้โหเคาะขนาดนั้นปะ
เอาให้มันเรียบเรียบเรียบ <laughs> เอาให้มันแบบเรียบเรียบหน่อย
เฮ้ยทำไมโชคดีจังสองช้อนถือว่าปกตินะ
ปกติเหรอ
ปกติของเขา
ไม่ปกติของเขา
เออมาต้องลองเดี๋ยวดูของเขาเขาอาจจะโดน
ทุกคนมันพูนไปปะ
ไม่พูนพอแล้วใส่เลยโอ้ย
ปกติเขาใส่แค่นี้อ่ะ
ไม่ได้มันต้องเต็มช้อนขี้โกงอ่ะ
อ้า ก็กูบอกว่าบะอี้บะได้ อ่ะสองช้อนนี่ ใส่เข้าไปเขาหมายถึงว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าปกติเขาใส่แค่นี้
เออ
เขายังไม่ทันได้โกงอะไรเลยก็ว่าเขาโกงแหละ
เออ <laughs> มันจริงจังอะไรขนาดนั้นวะ
จริงจังสิ
กินเลยไหม
กินเลยกินให้หมดเลยไป
ยังยังต่อไปนะคะตัวเอาของตัวให้หมดเลยไหม
เอาของตัวไปเลยเอาทำก่อนเร็วเอาพริก
สลับกันเหรอ
เออ
โอเคมางั้นพริกของพี่แจงนะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่ะใส่สิหนึ่งอ่ะหนึ่งช้อนอ่ะ
โอ้โหทำไมต้องวีนขนาดนั้นวะนี่นะหนึ่งนะหนึ่งนะทุกคน
โอเค
โอเคต่อไปน้ำตาลนะคะน้ำตาลน้ำตาลไม่วงไม่หวานมาแล้วนะคะ
ไม่หวานแล้วค่ะเถียงกันก่อน
<laughs>
อ่ะกดแล้วนะ
สอ
สอง
ง
โอ้โหช่วงนี้ดวงถูกกับเลขสอง
เออ
อ่ะนี่นะคะสองช้อน
เออ
ไม่โกงนะคะนี่นะคะสองอ่ะเพิ่มให้อีกสองเม็ดอ่ะ
เออมาตาพี่แจงนะคะหนึ่งสองสาม สอง
เออ
อุ๊ยพริกหนึ่งน้ำตาลสองมันก็หวานดีวะเพราะปกติเขาไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่ โอ้โหทุกคนเบาหวานกูถามหาแล้วเนี่ย อ่ะต่อไปนะคะน้ำปลาน้ำปลาที่แอบขโมยของแม่มานะ
โอเค โรคไตถามหายังไม่แกะเลยนะคะทุกคนนี่ขโมยของจริง
เออ แกะก่อนนะคะ
อืมเริ่มเลยนะ
เอาเลย
หกน้ำปลาหกจริงๆ หกใส่ถ้วยไปเลยจ้า ถ้วยนี้มันต้องสับด้วย ทุกคน
เขาว่ามีทางเดียวที่จะทำให้มันอร่อยกลมกล่อม
หนึ่ง
ก็ต้องเจอน้ำส้มอีกหกมันถึงจะปริมาณเท่าๆกัน
สอง หก โอ้โห น้ำเกือบล้น
จริงๆเราสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งมาก็ได้นะ
เออ
ตาพี่แจงนะคะ หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้โห หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เฮ้ยทำไมของเขาดวงดีจังวะ
อ่า ต้องใส่ไปก่อน
อันนี้นะหนึ่งช้อนนะ
กลิ่นน้ำปลาแบบจุกๆอ่ะ
ทุกคนงานนี้นะคะเมามันแน่นอน
คือระหว่างที่เราจะไปต่ออ่ะ ขอชิมก่อนได้ไหม
ชิมเลยเหรอ
เออ เขาขอชิมก่อนว่ามันจะต้องเพิ่ม จะต้องเติมอะไรอีกไหมอย่างเงี้ย
เอาเลยตัวเอาก่อนเลยเดี๋ยวเขาทีเดียวนะคะเพราะว่ามันเหลือน้ำส้มอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนโอ้โหของพี่มิลินคือแบบกลิ่นน้ำปลาแรงมากอะทุกคน
แรงมาก เดี๋ยวขอชิมแค่น้ำแล้วกัน
กินไม่ได้เลยอะ
อือหือ อืมกระลำอยู่นะ
จริงเหรอ
อืม
อ่ะต่อไปไม่เอาเดี๋ยวเขาทีเดียวเขาทีเดียวอ่ะต่อไปน้ำส้มนะคะเริ่มเลยค่ะตัว
ชิมชิมชิม คือ คือปกติอะมิลินอะจะเป็นคนที่ใส่น้ำส้มเยอะมากๆ
อืม
สิบช้อนก็เคยมาแล้ว
อืม
รอบนี้มันจะได้เท่าไหร่ มา มาดูกัน หนึ่งสองสาม สี
สี่่ถือว่าโอเคไหมสี่
ก็โอเคนะ
เพราะว่าตัวก็กินน้ำส้มปกติ
เกลือ
<laughs> ทุกคนเราลืมดูนะคะว่ามันไม่มีที่กรองนะคะ
เออ อืม
ใจเย็นๆเด้อ
หนึ่ง
โอ้โห
สอง สาม มือเอาชามมาใหม่เลย <laughs> มันจะล้นแล้วอ่ะทุกคน
น้ำจะล้นนะคะ
สี่ โอเค
อ่ะต่อไปตาพี่แจงนะคะหนึ่งสองสาม
ห้า แล้วช่วงนี้เปรี้ยวนำเลยนะมึงอะ
หมายถึงกินตัว
<laughs> น้ำส้ม น้ำส้ม
มันดูสะใจเนาะ
ปกติพี่แจงเขาแทบจะไม่ใส่ใช่ปะ
ใช่ปกติจะไม่ใส่น้ำส้มเลย
เออ
ทุกคนจริงๆเราไม่ต้องวัดอะห้าช้อนมันน่าจะหมดพอดีอะอ่ะดูนะโอ้ยหนึ่งโอ้โหตัวเมื่อกี้ก็ไปช้อนครึ่งแล้วเนี่ย
อืม
สองแม่กูด่าแน่เอาน้ำส้มแม่มาเล่น
สาม
เขาเท่าไหร่นะสี่ใช่ปะ
ห้า
ห้าเหรอ
เนี่ยคนโกงของจริง
ลืมห้านะคะ
เอ อ
มาทุกคนเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าคนแล้วนะคะมันจะอืดไหมนะคะคือตอนนี้น้ำเยอะมากปริมาณคือเยอะกว่าเดิมนะคะอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาทนะแต่พอปรุงไปปรุงมากูว่าน่าจะหกสิบบาทแล้วอะ
สุดยอดของความพริกนะคะ
ของมิลินโดนพริกกี่ช้อนนะเมื่อกี้
สองไง
จริงๆพี่แจงเป็นคนชอบรสจัดนะคะแบบพริกเยอะๆอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเป็นน้ำส้มแล้วซึ่งพี่แจงอะแทบจะไม่กินแบบของเปรี้ยวเลยทุกคน
อืม เดี๋ยวจะมาชิมแล้วนะคะแต่ของเขารู้สึกว่าปริมาณของมันอะพอดีกัน
ใช่แต่ของเขามันน่าจะมาหนักน้ำส้มสายชูนี่แหละ
เออ
ขอชิมน้ำก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนอะให้ดูหน้าตาก่อนเนี่ยทุกคนดูดิ โอ้โห ชิมน้ำก่อนนะคะอันนี้คือไม่หมดไม่เป็นไรนะทุกคนเพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะคะ
เอาชิมเส้นด้วยสิชิมคำโตๆเลยเอาแบบนี้เลย
ขอชิมน้ำก่อน
อ่าโอเค
นี่นะทุกคน ขนลุก
ชิมเส้นด้วยนะคะ
ทุกคนคือแบบจริงๆน้ำซุปมันหวานอยู่แล้วเว้ยแล้วก็พอเติมน้ำส้มไปคือแบบมันเปรี้ยวนำอ่ะ
อืม หรอ
มันเปรี้ยวนำแบบหือ
อ่ะเดี๋ยวมิลินชิมบ้างนะคะอันนี้ชิมเส้นด้วยนะ อื้อหือ เค็ม
โดนน้ำปลาไปกี่ช้อนล่ะ
หก
อ่ะชิมเส้นนะคะหาทำจริงๆเลยนะเราเนี่ย
อุ้ยแต่มันก็อร่อยนะเอาจริงๆอะ
หือหัว
แต่ทำไมเขารู้สึกว่าของเขากินได้วะ
ขนลุก
จริงเหรอชิมชิมของพี่แจงได้ไหม
เราเอาเส้นดูเพราะว่าเส้นมันดูดน้ำทุกคนรู้เลยเหงือกเราคุณภาพดีแค่ไหนอะน้ำตาไหลอะทุกคนมันเปรี้ยวมาก
หวาน
จริงเหรอ
อืม
ตัวไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
อืม
มึงท้องปะเนี่ย ทุกคนมันเปรี้ยวมาก
จริงเหรอ
เขาขอชิมของตัวหน่อยดิ
แต่เขารู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าไม่เค็มนะจะอร่อย
อือหือคือเค็มมาก
เค็มแต่ถามว่ากินได้ไหมมันก็กินได้นะหรือว่ากูติดยังวะ แต่ของพี่แจงอ่ะมันหวานมันถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ
ทุกคนคือแบบคือแบบคือแบบ <laughs> จริงๆก๋วยเตี๋ยวของเขามันอร่อยนะเว้ยแต่ว่ามันกินไม่ได้จริงๆคือมันอาจจะกินได้แหละแต่เราต้องฝืนกินไง
ยังไงอ่ะ
ตัวตัวเป็นโรคไตแน่ตัวกินหมดอะตัวเค็มอะมันเค็มแบบเค็มมากอะ
มันเค็มอยู่ค่ะถามว่ากินได้ไหมก็กินได้
กินไม่ได้
กินได้
กินไม่ได้ กินได้ กินไม่ได้ กินได้ ไม่ได้ ได้ ไม่ได้ ได้ ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ได้
ตอนนี้คือลิ้นแบบไม่รับรสแล้วทุกคนมันชาไปหมดแล้วอะ
ทำไมไม่ลินกินได้อะทุกคนแล้วพริกเยอะมากเมื่อกี้
ตัวติดยังวะ
ติดยังวะ
อ่ะลูกชิ้นนะลูกชิ้นนะไอ้พวกเส้นอะมันดูดซึมน้ำเข้าไปเว้ยมันเลยแบบได้รสชาติแบบจริงๆแต่พวกลูกชิ้นอะมันอาจจะไม่ซึมก็ได้
อืม ใช่ แต่มิลินกินได้ทุกคน
อือหือเชื่อเหมือนลูกชิ้นบูดเลยอะเปรี้ยวมากทุกคนอันนี้แบบไม่ได้แบบ acting นะเว้ยดูน้ำตาก่อน น้ำตาไหลจริงๆไม่ไหวว่ะ
ทำไมเขากินได้วะ
ของเขาถือว่าอร่อยไหม
อืม
ไม่อร่อยเลยใช่ไหม
มันหวาน
หวานเหรอ
อืม
มันเปรี้ยว
เขาว่ามันหวาน
น้ำตาลเขาโดนไม่กี่ช้อนเอง
น้ำตาลสองปะ
จำไม่ได้ทุกคนทีมงานกรอไปหน่อยว่าเท่าไหร่โหทุกคนเบาหวานกูถามหาแล้วเนี่ย เขาว่ามันเปรี้ยวมากกว่าหวานเขาว่าเปรี้ยวมันโดนไปห้าช้อน
อร่อยจริงๆอ่ะถ้าเป็นน้ำส้มสายชูเพิ่มอ่ะจะอร่อยชิมก่อนกินดีๆก่อน หวาน
มันเอาที่ไหนมาหวานมันเปรี้ยวทุกคนมันเปรี้ยวมากกินไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วทำไมของพี่ลินกินได้อ่ะทุกคน
เขาว่าตัวลิ้นมีปัญหาแน่นอนคนบ้าอะไรใส่น้ำพริกน้ำตาลอะไรเยอะแยะขนาดนั้นไม่เป็นอะไรสักอย่าง
อันนี้คือแบบน้ำส้มน้ำปลาพริกน้ำตาลคือมัน balance กันหรือเปล่า
เอออาจจะเกี่ยวนะ
อืมแต่ของพี่แจงอ่ะน้ำซุปมันหวานอยู่แล้ว
มัน อืม
และคราวนี้ก็เติมน้ำตาลเข้าไปอีกใช่ปะมันก็เลยหวานแต่น้ำส้มอ่ะคือปกติไม่ดีนะกินกินเปรี้ยวอยู่แล้วไง
อืม ใช่มิลินเป็นคนที่ใส่น้ำส้มสายชูเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่รสชาติคือแบบปากแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ
ใช่นี่คือพี่แจงอ่ะรู้สึกว่าไม่ได้อวยตัวเองนะแต่เป็นคนที่ปรุงก๋วยเตี๋ยวอ่ะอร่อยเว้ยแต่มาแบบสุ่มแบบเนี้ยรู้สึกเลยว่าดวงเรามันไม่ใช่อ่ะดวงเรามันกำลังตกเว้ย <laughs> ทำไมวะทำไมแบบเขาโดนแบบไม่เยอะกว่าตัวนะแต่ว่าทำไมมันรู้สึกว่าเขาแบบกินไม่ได้วะเสียดายอ่ะเสียดายพวกลูกชิ้นอ่ะขอกินพวกลูกชิ้นนะ
อืม อืมเขาเขากินเส้นนะเนี่ย
อือหือ แล้วแต่นะคะคุณเธอ
อืมอร่อยนะเอาจริงมันอร่อย
เขาว่าก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยแต่ว่าเราปรุง
อืม ไม่อร่อย
อืม เนี่ยให้กินพวกลูกชิ้นอ่ะพออมเข้าไปคำแรกมันเปรี้ยวนำเลย
จริงเหรอ
อืมพอดูดดูดดูดน้ำออกไปมันก็แบบโอเคละปกติละอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาจริงๆนะอันเนี้ยเหมือนของคนเอาไปแก้มเหล้าอ่ะ
เหมือนใส่พริกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยปะ
เออใช่ใช่ใช่
แต่ว่าพี่แจงอ่ะปกติพี่แจงอ่ะใส่พริกแบบเยอะๆอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ใส่เยอะค่ะ
ใช่
ปลายปลายช้อนอะไรอย่างงี้แต่ส่วนมากจะเป็น น้ำส้มสายชูที่ใส่เยอะ แต่วันเนี้ยคือได้ใส่น้อยมาก
ใช่
ปริมาณน้อยมากที่สุด
คือเหมือนกับตรงข้ามกันเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออโอเคก็มีแค่นี้แหละทุกคนถือว่าดวงของเราก็อยู่ในระดับที่ตกหรือเปล่าวะ
อืม ค่ะ <laughs> ขึ้นขึ้นลงลง
<laughs> มึงควรจะพอดีกันนะเอาจริงๆอ่ะโอเคทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ หรือรอบหน้าเรามาทำอีก
เดี๋ยว ใช่รอบหน้าอาจจะเป็นแบบส้มตำยำอะไรอย่างเงี้ย
เออ ส้มตำนี่น่าลองนะ ใส่ปลาร้าเท่าไหร่
เออ
ใส่พริกกี่เม็ด ใส่มะนาวกี่ลูก อะไรแบบเนี้ย
ใช่แล้วก็แบบ
เออ
พริกนี่คือต้องแบบวัดเป็นโหลไปเลย
โค
<laughs> ตายอ่ะ
เออ
หยิบได้พริกหกกิโล โอเควันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย